ก่อนดีกว่า
ค่ะ
ค่ะ จะเป็นห้องที่มืดที่สุด
อันนี้อธิบายอ่านนะเตรียม
เข้าไปได้
เข้าไปเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวอยากให้เข้าเข้าไปดูบรรยากาศก่อน
เข้าไปสุดนู่นเลยค่ะสุด
อ๋อคือ มันมีเรื่องราว
เข้าเลยค่ะ
เป็นในที่ของอาคารนี่เลยครับ โอ้โห
ค่ะ
ดูได้เนี่ย
คือห้องทั้งหมดนี้ก็จะเป็น
อันเนี้ยมืด
เข้าไปข้างในเลยค่ะ
ห้องพักคนที่เคยทำงานที่ทอพทั้งหมดอะค่ะชั้นห้า
นี่ห้องมืดมาเลย ลงพี่ก็เป็นห้องมืด
มืดมืดจะถ่ายเห็นไหมคะเนี่ย เดี๋ยวต้องปรับนิดนึง เหยียบได้เหยียบได้ค่ะเหยียบได้
ยังเขาอาจจะยังไม่พอกันได้แค่มีติดแอร์
อันนี้ก็คือผลงานค่ะเดี๋ยวยืนยืนดูกันยืนอ่าน
อ๋ออันไหน
สักแป๊บหนึ่งอันเนี้ย
ความลับราชการ
เออ
ตัวจอใช่ไหม
ค่ะเดี๋ยวยืนอ่านกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
ลบลบ
แต่มันมีวลี
นะคะศิลปิน
อุ๊ยตกใจ
ทางของทางเลย
อันนี้มันร่องชั้นหนังสือ
ท้ายนะ
ค่ะ
มันเหมือนร่องที่เป็นชั้นหนังสือ
แต่ห้องนี้มันเป็นชั้นเนี้ยจริงๆแล้วเป็นชั้นที่เหมือนคนงานที่นี่เขาใช้แบบเป็นที่พัก
อื
ค่ะอย่างแบบตรงนู้นก็จะมีห้องครัวใช่
มไม่ได้เป็นตัวที่เป็นกองบรรณาธิการ
ใช่ไม่ได้เป็นส่วนที่เป็นแบบโรงพิมพ์แต่ว่าเป็นส่วนที่พักค่ะ
ตอนแรกมองว่าแบบมันเป็นชั้นหนังสือที่แบบวางวางสต็อกหนังสืออะไร
เออ ค่ะเพราะมันดูเป็นอย่างนี้เนาะเป็นล็อกๆค่ะ
ใช่แล้วที่
เริ่มยัง เริ่มยัง
อะไรนะคะ
เริ่มยัง
อ่าเริ่มค่ะเริ่ม
อ๋อให้ให้ดูก่อนไหมหรือว่า
ค่ะอันนี้เป็นห้องผลงานนะคะของศิลปิน contributor เบอร์สามของเรานะคะที่ชื่อคุณณัฐเศรษฐนาค่ะเดี๋ยวจะให้เขามาอธิบาย
เจตนา
present งานให้พี่ๆฟังนะคะขอเชิญณัฐหน่อยค่ะ อ่าเดี๋ยว
มันไม่เป็นทางการเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวณัฐเอาไมค์ไป
อ่า
ไม่ต้องมีต้องมีไมค์ด้วย
อ่าอ่าอ่าคุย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 กันคุยกันคุยกัน
มาพี่ติให้พี่ติ
ได้ได้ได้
ยืนยืนตรงแสงยืนตรงแสง
ครับ ก็ จริงตัวงานมันเริ่มจากความสนใจพื้นที่ก่อนครับคือผมรู้สึกว่าพื้นที่มันเป็นพื้นที่ที่มันซ้อนทับกันของทั้งอดีตแล้วก็ปัจจุบันอนาคตเนาะเพราะฉะนั้นการที่เราอยู่ในพื้นที่เท่ากับว่าเราอยู่ร่วมกับคนที่เคยอยู่มาก่อนแล้วก็คนที่ยังมาไม่ถึงอะไรเงี้ยครับคือตัวงานมันเริ่มมาจากไอเดียนั้นเลยแล้วก็มันบวกกับความสนใจของผมที่มีกับการถ่ายภาพแล้วก็พยายามจะตั้งคำถามว่าการถ่ายภาพมันมันทำงานแบบไหนได้บ้างนอกจากการที่มันเป็นสื่อใช้บันทึกอดีตนะครับแล้วตัวผมเองผมสนใจภาพถ่ายในฐานะ ประสบการณ์การมองมากกว่าอะไรแบบนี้แล้วทีนี้ผมก็เลยรู้สึกว่าตัวเทคอะครับซึ่งมันเป็นจริงตัวเทคเป็นข้อความในอดีตเนาะมันสามารถทำหน้าที่เป็นเอ่อเป็นเหมือนคล้ายๆ negative film ที่ project ภาพเข้าไปใน ในสมองของคนอ่านได้อะไรเงี้ยทีนี้ภาพที่มันปรากฏขึ้นเวลาเราอ่านเทคแต่ละอันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกัน ในแง่นั้นครับเพราะฉะนั้นการการที่เรา อ่านเทคไปด้วยแล้วก็เหมือนสร้างภาพขึ้นมาด้วยมันเท่ากับว่าเรา render ภาพถ่ายขึ้นมาณโมงณจังหวะนั้นเลยอะไรเงี้ยมันเท่ากับว่ามันเป็นภาพถ่ายที่มันอยู่ในอนาคต ที่มันอยู่นอกเหนือความคิดของตัวผมที่เป็นคนเขียนมันขึ้นมาอะไรเงี้ยทีนี้ตัวงานมันก็เลยเล่นกับ ปฏิสัมพันธ์ระหว่างตัวตัวข้อความตัวเทคแล้วก็ พื้นที่แล้วก็ object ที่มันอยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้น scenery ทั้งหมดมันก็กลายเป็นพื้นที่เกิดเหตุเนาะของของตัวตัวเทคที่อยู่ในงานครับประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าถ้าพูดตาม curator เนาะแบบหมายถึงว่า curator อ่านงานผมก็เพราะว่างานนิทรรศการทั้งหมดมันพูดถึงโรงพิมพ์นะครับไองานชิ้นนี้มันก็เหมือนผมเป็นคนเขียนที่กำลังจะตีพิมพ์บางอย่างแต่ว่าไม่ได้ตีพิมพ์ลงบนหนังสือแต่ว่าตีพิมพ์ลงบนพื้นที่อะไรเงี้ยมากกว่าครับผมประมาณนี้ครับ
ค่ะซึ่งซึ่งศิลปินก็เพิ่มเติมว่าจริงๆอยากให้งาน operate ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ ในแง่ที่ว่ามันก็จะมี part ที่เป็นโปรเจคเตอร์ตรงนี้ ซึ่งศิลปินเนี่ยต้องการนำเสนอในกึ่ง เพราะว่าพอพูดถึงประวัติศาสตร์พื้นที่ตรงนี้แล้วพื้นที่ชั้น ห้า ก็เคยเป็นพื้นที่พักของคนงานที่เคยทำงานที่ทวพอะค่ะ เขาก็พูดถึงช่วงแบบ during hour ที่ทำงาน แล้วก็พูดถึง เอ่อพื้นเอ่อช่วงเวลาหรือพื้นที่หลังจากนั้น ซึ่งมันจะไปปรากฏอยู่ตรงจอข้างหลังเนี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นการ operate ของงานที่เป็น ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ก็คือจะเป็นช่วง gallery hour จะเป็นการ project ของโปรเจคเตอร์นี้ และและหลังจากนั้นก็จะเป็นเอ่อ เป็นไฟหลอดไฟที่เปิดสว่างขึ้นมาค่ะ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ค่ะหลังหลัง
เพื่อเพื่อเป็นการแบบพูดถึงประเด็นว่า labor ที่แบบว่าทำงานไม่ได้พักกัน
ค่ะ หรือว่าเป็นการพูดพูดถึงช่วง off hour หลังจากนั้นค่ะ ซึ่งซึ่งศิลปินก็ record แล้วก็ project ฉายอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็จะเป็น dialogue ที่สนทนา ระหว่างกันค่ะ แล้วก็เป็นพูดถึง specific ของงานในห้องนี้ ซึ่งหลอดไฟก็เป็นหลอดไฟเดิมที่เคยอยู่ในห้องนี้เหมือนกัน ก็แล้วแต่ว่าคนจะจินตนาการผ่าน text ผ่าน object หรือว่า text ที่อยู่บน object ได้ยังไงบ้าง ทุกคนก็จะมีการแบบ interpret ภาพที่ต่างกันอยู่แล้วค่ะ
ค่ะ ซึ่ง พี่ๆอาจจะเห็นผลงานของนัทในอีกจุดหนึ่งอะค่ะที่อยู่ตรงข้างๆ Letter Press ตรงนั้นเดี๋ยวอาจจะเดินไปดูกันอีกทีก็ได้ค่ะ
ค่ะ
หลังจากจบทัวร์แล้วอาจจะเดินไปชมผลงานนัทที่จุดนั้นกันอีกทีได้ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคงั้นเราย้ายไปจุดต่อไป
เดี๋ยวย้อนไปตรงนั้นนิดนึงค่ะ
อันนี้ดูไปเรื่อยมันมีอะไรถูก
ค่ะ
ไม่ค่ะ
ต้องเปิดอะไรไหมไม่ต้องเปิด
ถ้าถ้าเดินไปใกล้ๆ อันนี้จะเป็นสิ่งที่เอ่อเป็นลูปวนอยู่แล้วค่ะ ใช่
ก็จะใช้เทคนิคที่แบบพี่อาจจะคุยส่วนตัวกับเขา
ค่ะ ใช่จะเห็นแบบ text หรือข้อความในนี้
ได้ เทคนิคการถ่ายภาพอะไรของเขา ไปโน่นเลย
นี่ก็เดี๋ยวต้องมีคนเดินเข้าไปตรงนั้นคนนึงแล้วก็คนนึงถ่ายอ่ะ
เออว่ะ
เอ๊ะหรือว่าไม่
เออไม่รู้
ไม่ต้องเดินย้อนเหรอ
ตอบคำถามคนอื่นได้ นิดนึง
ครับผมโอเคเจอกันแถวนี้ครับ
อ๋อ เอาข้าม ไม่ไม่ย้อนกลับดูงานนั้นใช่ไหมคะหรือ อ๋ออ๋อใช่ใช่
ค่ะ
ได้
อันนี้โซนสุดท้ายแล้วค่ะ
ค่ะ
อ่าโซนของนัดเมื่อกี้ก็มีเครื่องปริ้นอยู่ข้างหน้าห้องนะคะไปหยิบ detail ได้ค่ะ ค่ะ